ท่านจันทรสิทธิไซประธานบริษัทปิโตรเลียมเทรดดิ้งลาวพับลิกคอมพานี ร่วมกับประธานบริษัทโยชินเอนจิเนียริ่งคอร์ปอเรชั่นและกรรมบริษัทและกรรมการบริษัทโคเรียเนชั่นแนลเรลเวย์ลงนามสัญญาการสำรวจและออกแบบโครงการก่อสร้างเส้นทางรถไฟลาวเวียดนามระยะที่หนึ่งจากเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนถึงชายแดนลาวเวียดนามระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรมูลค่าการลงทุนประมาณ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยคาดครับว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแล้วเสร็จพร้อมจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ท่านประธานบริษัท พี ที แอล กล่าวถึงความคืบหน้าของโครงการ แอล วี อาร์ พี ระยะที่หนึ่งครับว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนรายงานผลการศึกษาความเป็นไปได้และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วปัจจุบันครับอยู่ระหว่างการเจรจาสัมปทานและการสำรวจและออกแบบโครงการโดยละเอียดทางนี้ฮะบริษัทได้ลงนามสัญญากับบริษัทเอกชนเกาหลีซึ่งมีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในงานวิศวการและการศึกษาออกแบบก่อสร้างเทคโนโลยีและการบริหารจัดการโครงการเส้นทางรถไฟที่มีประสิทธิภาพในระดับสากลอันหนึ่งครับคาดว่าการลงทุนพัฒนาโครงการจะมีมูลค่าประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งส่วนหนึ่งเป็นเส้นทางรถไฟในเวียดนาม หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตรขณะที่เส้นทางภายในรถไฟภายใต้โครงการในสปป.ลาวระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรแบ่งเป็นสองระยะครับก็คือระยะที่หนึ่งเส้นทางรถไฟจากเมืองท่าแขกถึงชายแดนลาวเวียดนาม หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า กิโลเมตรเส้นทางที่สองเส้นทางรถไฟจากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สามร้อยสิบสองจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตรซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศลาวโดยเฉพาะระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งที่ทันสมัยและได้มาตรฐานช่วยลดต้นทุนการขนส่งสปป.ลาวทั้งยังสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ของรัฐบาลลาวในการพัฒนาไปสู่การเป็นประเทศที่มีเส้นทางเชื่อมโยงการคมนาคมทางบกภายใต้โครงการลาวโลจิสติกลิงก์เช่นโครงการท่าบกท่านาแล้งเวียงจันทน์โลจิสติกพาร์คการพัฒนารถไฟลาวเวียดนามท่าเรือวุงอ่างและโรงไฟฟ้าถ่านหินบัวละพา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสวรรณเขต